สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แนวโน้มของราคาทองคำก็ยังมีโอกาสที่จะลงต่อได้ค่ะ แต่ก็เริ่มที่จะชะลอตัวแล้วนะคะ โดยเปิดตลาดค่ะมายืนอยู่ที่บริเวณ 1,633 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะแกว่งตัวในกรอบ 1,628 ถึง 1,634 ราคาทองคำนะคะยังคงมีแนวโน้มปรับตัวลงต่อนะคะ หลังจากเศรษฐกิจของยูโรโซนที่มีแนวโน้มชะลอตัวลงนะคะรวมไปถึงตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่มีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นค่ะ ก็เป็นแรงหนุนให้ค่าเงิน US ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะ ก็ ทำให้กดดันราคาทองคำให้ปรับตัวลดลงไปอย่างที่เห็นกันนะคะ อีกทั้งนะคะ อุปสงค์ทองคำที่ทางสภาทองคำโลกนะคะ ได้ประกาศออกมาแล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าการซื้อในตลาด physical นะคะ อย่างอินเดียเนี่ย ก็มีจำนวนที่ปรับตัวลดลงนะคะ เนื่องจากมาตรการการนำเข้าต่างๆนะคะ รวมไปถึงการชะลอการลงทุนจากกองทุนขนาดใหญ่อย่าง SPDR นะคะ ก็เป็นแรงกดดันให้ทิศทางของราคาทองคำยังมีแนวโน้มปรับตัวลดลงได้ค่ะ อีกทั้งนะคะสงครามค่าเงินนะคะที่เกิดขึ้นในขณะนี้ค่ะ ก็เป็นแรงกดดันต่อราคาทองคำในบ้านเรานี่เองนะคะ ซึ่งเนื่องจากค่าเงินต่างๆนะคะกลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าเกิดผลการประชุม G20 ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะ มีมาตรการในการควบคุมค่าเงินนะคะ ให้กลับมามีเสถียรภาพนะคะ ก็จะเป็นแรงหนุนให้ราคาทองคำสามารถฟื้นตัวกลับมาได้ค่ะ ก็ต้องรอดูให้ดีนะคะ ว่าการประชุมดังกล่าวเนี่ยจะเป็นอย่างไร แต่อย่างไรก็ตามค่ะในคืนวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญหลาย ๆ ตัวนะคะ ที่ต้องติดตามดูไม่ว่าจะเป็นดัชนีภาวะธุรกิจนะคะ เงินไหลเข้าสุทธิยอดซื้อพันธบัตรสหรัฐของต่างชาติ รวมไปถึงยอดผลผลิตภาคอุตสาหกรรมอัตราการใช้กำลังการผลิต ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคและอัตราเงินเฟ้อนะคะ ซึ่งที่เด่นๆนะคะ ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มนะคะ กว่าๆก็คือดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนี้เองค่ะ ที่ดูเหมือนแนวโน้มจะปรับตัวดีขึ้นนะคะ อาจจะกดดันต่อราคาทองคำได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็ขอให้เราติดตามดูเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในคืนวันนี้ก่อนนะคะ ขณะที่ถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิควันนี้นะคะเพิ่งลงมาแตะทันทีเลย 1,625 นะคะ แล้วก็มีการ rebound กลับขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ก็จะเห็นว่ากราฟนะคะ ในรายวันเนี่ยเป็นขาลงอย่างต่อเนื่องคือ sideway down แบบนี้นะคะ และตอนนี้มารับสำคัญแรกแล้วค่ะ คือบริเวณ 1,625 นี้นะคะ อาจจะมีการดีดกลับขึ้นเล็กน้อยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เป้าหมายจากการที่ราคานะคะเกิด pattern head and shoulder นะคะ ก็คือตัวนี้คือตัวไหล่นะคะ หัว แล้วก็ไหล่อีกข้างหนึ่งการหลุดเส้น ในกลายตรงนี้นะคะ เป้าหมายนะคะ อาจจะลงไปได้ถึง 1,612 นะคะ ซึ่งเป็นฐานรับถัดไปค่ะ การ rebound ขึ้นก็ต้องรอดูนะคะ ว่าจะสามารถ Rebound ขึ้นได้แค่ไหน ถ้ายังไม่สามารถผ่านทะลุ 1,640 หรือ 1,650 นะคะ แนวโน้มการอ่อนตัวลงมาต่อก็ยังมีโอกาสค่ะ อย่างที่บอกว่าเป้าหมายอยู่ที่บริเวณ 1,612 นะคะ และที่แย่ที่สุดคือ 1,602 หรือ 1,600 นั่นเอง ซึ่งฐานรับตรงนี้นะคะ จะเป็นฐานรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ ว่าราคาทองคำอาจจะมีการกลับ rebound ขึ้นได้นะคะ ถ้าตั้งฐานเหนือบริเวณดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็น 1,625 1,612 หรือ 1,602 ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถึงจะมีการ rebound กลับขึ้นในสัปดาห์หน้านะคะ แนวต้านสำคัญนะคะ ก็ยังมีอยู่มากมายค่ะ และแนวโน้มนะคะ เนื่องจากยังเป็นแนวโน้มขาลงการ rebound ก็อาจจะเป็นแค่ rebound เพื่อลงต่อนะคะ ดังนั้น เราต้องดูทิศทางให้ดีๆค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับในคืนนี้ รอดูแนวรับสำคัญให้ดีนะคะ ว่าจะหยุดที่บริเวณใดเนื่องจากตัว indicator เริ่มส่งสัญญาณแล้วว่าจะมีการปรับตัวลดลงใน การชะลอการปรับตัวลดลงนะคะ ก็คืออาจจะลงมาแตะบริเวณใกล้ๆ 1,600 แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นได้ ลองดูนะคะว่าจะ รับอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วันนี้ค่ะ ให้กรอบแนวต้าน 1,640 1,650 และแนวรับ 1,612 1,602 นะคะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในคืนวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ